เอาละฮะ วันนี้เราอยู่กับ The Skibidi Saga ของคุณ maxedy ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบ แล้วแหละครับ แล้วผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นอย่างมาก เพราะในตอนนี้เราจะได้เจอตัวการใหญ่อย่างปู่วิทย์ที่มาเตรียมต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยแหละครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ในตอนนี้มีอะไรให้เรารับชมเป็นพิเศษกันบ้าง ถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดฉากมาเราจะอยู่ในฐานทัพของพวก Skibidi เช่นเคย ซึ่งในตอนนี้จะเป็นการวาร์ปมาของ ที วี Woman ครับ ซึ่งพอเธอวาร์ปมา เธอก็จะพูดด้วยครับว่า ระบบควบคุมหลักถูกแฮ็กเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ประตูเกือบทุกบานน่าจะถูกปลดล็อกแล้วล่ะ ซึ่งตัวของเธอก็จะยิ้มด้วยใบหน้าที่เราคุ้นเคยครับ คราวนี้ตัดภาพมาที่พี่แบ็กสปีกเกอร์แมนกันบ้าง ที่กำลังยืนดูแท็บเล็ตอยู่ ก่อนที่ตัวเขาจะอุทานออกมา นี่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ตัวของ Speakerwoman ก็รีบกระโจนเข้ามาดูทันทีก่อนจะพูดเสริมว่า นั่นมันอะไรนะซึ่งบนหน้าจอแท็บเล็ตของพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนจะปรากฏรูปของ G-Man นั่นเองครับ แถมยังมีตัวหนังสือเขียนว่า G-Man what the F ด้วย นี่ทำให้พวกเราได้รู้ว่า พวกตัวละครกลุ่มนี้เพื่อรู้ข่าวการกลับมาของตัวของ G-Man นั่นเองครับ ตัวของ Camera Woman ก็จะพูดเสริมขึ้นมาอีกคน ได้ยังไงกัน แต่ในจังหวะที่ทุกคนกำลังสงสัยเกี่ยวกับ G-Man อยู่ดีๆ กำแพงด้านหลังของ ที วี Woman ก็เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เล่นเอาซะทุกคนหันมามองเป็นตาเดียวกันเลยครับ ซึ่งคนที่ออกมาหลังจากกำแพงระเบิด ก็คือตัวของลา ที วี Man หรือว่าโพลี่ของเรานั่นเอง กับเนออสที่เป็น ที วี Man หน้าม่วงคนใหม่ ซึ่งตัวของโพลี่ก็จะห้ามปรามเนออสเอาไว้ครับว่า โอเค นายไม่ต้องเล่นใหญ่ไฟกระพริบขนาดนั้นก็ได้มั้ง ซึ่งตัวของเนออสก็จะตอบกลับแบบติดตลกว่า เฮ้ นี่มันเป็นจุดเด่นของฉันเลยนะ ซึ่งทั้งสองคนที่กำลังเดินคุยกันมา อยู่ดีๆก็หันมาเจอพวกกลุ่มของพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนครับ ซึ่งดูว่าทั้งสองกลุ่มก็จะออกอาการตกตะลึงกันทั้งคู่ หลังจากที่ dead air มาสักพักใหญ่ๆ ตัวของพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนก็ถามก่อนเลยครับ นายเป็นใครวะ ซึ่งตัวของเนออสที่ถูกถามก็รีบตอบกลับมาด้วยความรวดเร็ว ไง สวัสดี ฉันชื่อเนออส ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน หลังจากแนะนำตัวจบ ตัวของ ที วี Woman ก็จะถามโพลี่ต่อ คุณโพลี่ คุณไปเจอชายคนนี้ที่ไหนเนี่ย ซึ่งก็แน่นอนครับว่าตัวของ ที วี Woman นั้นยังพูดกลับหลังอยู่ พอเนออสได้ยินอย่างนั้นเฮียแกก็แซวขึ้นมาทันทีเลยครับว่า สาวน้อยยังพูดถอยหลังอยู่เหรอเนี่ย มาฉันจัดการให้ ตัวของเนออสที่พูดจบก็จะเอามือเข้าวาร์ปไป เพื่อจะทำการปรับจูนให้ ที วี Woman พูดได้ปกติครับ แต่ ที วี Woman ก็ไม่ได้รู้ว่าเนออสจะมาทำอะไรกันแน่ เธอก็เลยป้องกันตัวเองครับ ด้วยการเอามีดที่มือโจมตีใส่มือของเนออสทันที นี่อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ ดูเหมือนว่า ที วี Woman จะฉุนเฉียวด้วยแหละครับ ทำหน้าโมโหใหญ่เลย ก็แง่แหละ อยู่ดีๆไปจับหัวเขาโดยที่ไม่ขอ เป็นใครก็โกรธปะวะ แถมเป็นผู้หญิงด้วยนะ เนออสที่ถูกโจมตีไป ก็ทำหน้าเหวอเลยครับ ก่อนที่จะขอโทษออกมา โอ้ย โทษทีครับคุณผู้หญิง ก่อนที่สถานการณ์จะตึงเครียด พี่โพลีก็พูดอธิบายเกี่ยวกับตัวของเนออสให้ฟังครับ ไอ้หมอนี่เป็นคนที่โคตร cool เพราะว่าเขาสามารถทำให้เสียงของเรากลับมาเป็นปกติได้ด้วย แต่ดูเหมือนว่า ที วี Woman ยังโกรธไม่หายครับ แถมยังถามกลับอีกด้วย จริงเหรอ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โดยที่ตัวของเนออสก็จะพูดติดตลกกลับมาทันที ถูกต้องตามนั้นเลยครับคุณผู้หญิง แถมในจังหวะนั้น เจ้าเนออสยังเปิดวาร์ปแล้วเอามือเข้ามาแตะจอของทีวีวูแมนอีกครั้ง แล้วก็ทำการซ่อมแซมเสียงให้ทันทีครับพอเสร็จเรียบร้อย ตัวของทีวีวูแมนก็จะพูดต่อครับว่า เอาล่ะ แล้วไงต่อ โดยที่ตัวของทีวีวูแมนก็จะทำหน้าแบบไม่รู้ไม่ชี้ คราวนี้คาเมล่าวูแมนก็จะพูดขึ้นมาครับว่า เอาล่ะ เดี๋ยวค่อยมากังวลเกี่ยวกับเขาในภายหลัง ตอนนี้สหายของเรากำลังจะตายอยู่ข้างนอกนั่น ในตอนนี้เราจะต้องตามหาตัวของปู่วิทย์ให้ได้เร็วที่สุด โดยที่ตัวของคาเมล่าวูแมนก็จะทำท่าทางจริงจังมากๆเลยแหละครับ ซึ่งฉากนี้ก็จะตัดจบไป และจะตัดมาเป็นฉากที่ทั้งหมด ได้เข้ามาร่วมกลุ่มแก๊งกันเรียบร้อย ซึ่งตัวของพวกเขาก็เดินเข้ามาสำรวจฐานทัพลึกขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ในระหว่างที่กำลังเดินกันอยู่ ดูเหมือนว่าจะมีคนกุ๊กกิ๊กกันครับ เจ้าเนออสก็ได้ถามตัวของ Speaker Woman ครับว่า นี่เธอฟังไมเคิลแจ็กสันหรือเปล่า ตัวของ Speaker Woman ก็ตอบกลับทันที โอ้ ฉันรัก เอ็ม เจ มากๆ แต่มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะ ที่โรคระบาด Skibidi ในครั้งนี้ ต้องทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อตัวของเนออสได้ยินดังนั้น เขาก็จะเดินเข้ามากอดไหล่ของ Speaker Woman ก็จะพูดให้กำลังใจกลับไปครับ เฮ้ยตราบใดที่เรายังอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เราก็จะชนะทุกๆอย่างได้ ใช่ไหมล่ะ ในขณะนั้นเอง ตัวของ ที วี Woman ก็จะเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูประตูหนึ่งครับ ก่อนที่เธอจะพูดว่า พวกเรามาถึงแล้ว โดยที่เราจะได้เห็นนะครับว่า ทั้งหมดนั้นได้เดินมาอยู่หน้าประตูประตูหนึ่ง ซึ่งบนประตูจะเขียนว่า Containment Lockdown ด้วย หรือก็คือการกักกันและการปิดพื้นที่ แต่ในระหว่างที่ยืนกันอยู่ ตัวของ Camera Woman ก็พูดขึ้นมาทันทีครับว่า แล้วเราจะเปิดมันยังไงอะซึ่งตัวของโพลี่ก็เอามือชนหมัดเลยครับ ก่อนจะบอกว่าด้วยหมัดเปล่าของฉันนี่ไง นี่คือพี่แกจะเล่นพังประตูบานใหญ่ขนาดนี้ด้วยมือเปล่าเหรอเนี่ยหรือจะเชื่อ โดยที่ตัวของทีวีวูแมนจะพูดขึ้นมาต่อครับว่า นั่นน่าจะทำอะไรไม่ได้หรอกนะโพลี่ ดูขึ้นไปข้างบนนั้นสิ ดูเหมือนว่าบริเวณด้านบนประตูจะมีที่รับเสียงอยู่ครับ นั่นก็หมายความว่า ประตูนี้จะเปิดออกก็ต่อเมื่อได้รับรหัสเสียงนั่นเอง ซึ่งตัวของทีวีวูแมนก็อธิบายต่อทันที พวกเราต้องใช้รหัส ตัวของทีวีวูแมนยังไม่ทันได้พูดจบ ตัวของเนออสอยู่ดีๆก็พูดรหัสเสียงขึ้นมาทันที โดยที่รหัสเสียงนี้จะเป็นภาษา Skibidi นะครับ แต่ในจอของเนออสจะเขียนว่า all people on goal one God หรือก็คือทุกคนมีเป้าหมายเดียวและพระเจ้าเพียงคนเดียว พอตัวของเนออสพูดจบ ประตูก็เปิดทันทีครับ ทุกคนก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าเนออสรู้ภาษาของ Skibidi ได้ยังไง เริ่มต้นจากพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนเลยครับที่ถามขึ้นมา นายทำแบบนั้นได้ยังไงอะตัวของเนออสก็เลยตอบกลับมาเหมือนที่ตอบกับโพลี่ในก่อนหน้านี้เลยครับ ฉันก็แค่รู้ภาษาของมันน่ะ พอตัวของคาเมล่าวูแมนได้ยินทุกคนพูดกันเสียงดัง เธอก็เตือนขึ้นมาทันที เงียบหน่อย ที่นี่อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเงียบซะ โดยที่ตัวของเธอก็จะเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์จริงๆครับ คือตอนนี้เนี่ยเตรียมปืนเรียบร้อย คราวนี้ ทุกๆคนก็จะเดินเข้าไปในประตูพร้อมๆกันครับ ซึ่งภายในประตูนั้นเป็นห้องที่มืด แต่อยู่ดีๆ ไฟก็เปิดขึ้นมาครับ เราจะได้เห็น Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าของพวกเขา ซึ่งเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ก็คือปู่วิทย์นั่นเองครับ โดยที่ปู่วิทย์จะพูดขึ้นมาว่า ในที่สุดฉันก็จนมุมแล้วใช่ไหมฮะฉันเคยโดนบอกว่า ถ้าฉันมาเป็น Skibidi Toilet ฉันจะได้ความรู้อย่างมหาศาลแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกมันหลอกฉัน และใช้ปัญญาของฉันเพื่อตัวของพวกมันเอง และตอนนี้เราต้องจัดการกับภัยคุกคามที่ง่ายต่อการหลอกลวงอีกหนึ่งตน นั่นก็คือแก ในขณะที่ตัวของปู่วิทย์เนี่ยพูดออกมาอย่างจริงจังเลยนะครับ แต่อยู่ดีๆเนออสก็พูดติดตลกขึ้นมา นี่ไอ้เจ้าหมอนี่มันกำลังบ่นเรื่องอะไรกันเนี่ย ซึ่งพอปู่วิทย์ได้เห็นเนออส ปู่วิทย์ก็พูดขึ้นมาทันทีเลยครับว่า ฉันแนะนำให้ส่ง TV Man คนนั้นกลับมาให้ฉันซะ ตัวของเขาน่ะได้ทำเรื่องเลวร้ายเอาไว้ พวกแกที่เป็นแค่ก้อนเครื่องจักรต้องเข้าใจว่าการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์นี้ จะมีแต่ล้มเหลวเท่านั้นแหละ แต่ในขณะนั้นเอง โพลี่ที่ทนฟังมามากพอแล้ว ก็พูดขึ้นมาด้วยความโกรธเลยครับ หุบปากซะไอ้หัวล้าน แล้วมาสู้กับเราเป็นไง ปู่วิทย์ที่ได้ยินดังนั้น ก็เตรียมตัวใส่หน้ากากพร้อมกับเร่ง jetpack ก่อนจะรับคำท้าด้วยความมั่นใจ ถ้าอยากตายนักก็จัดให้โพลี่เซฟอรี่ หลังจากพูดจบ ปู่วิทย์ก็เร่ง jetpack ดับเครื่องชนทันที ตัวของโพลี่ที่โดนเข้าไปเต็มๆ โดนปู่วิทย์พุ่งชนอัดกำแพงเข้าให้ทำให้ตัวของพี่โพลี่เคลื่อนไหวไม่ได้ คราวนี้ปู่วิทย์ก็เลยชาร์จปืนลำแสงจากหลังโถส้วมของเขาหวังจะปิดชีพพี่โพลี่ทันทีครับ แต่ในจังหวะนั้นเอง ตัวของ Speakerwoman ก็ได้โดดมาข้างหลังของปู่วิทย์ก่อนจะเอากระดาษทิชชู่ระเบิด ยัดเข้าไปใส่ปืนเลเซอร์ที่กำลังชาร์จอยู่จนปืนเลเซอร์ต้องหยุดชาร์จครับ คราวนี้พี่โพลี่ก็จะแยกลำโพงออกมา และซัดตัวของปู่วิทย์ให้กระเด็นออกไป หลังจากนั้นทุกคนก็กระหน่ำยิงใส่ปู่วิทย์เลยครับ ทั้งกระสุนจาก Camera Woman ทั้งลำแสงเลเซอร์อื่นๆ แต่ตัวของปู่วิทย์ดูเหมือนจะกางม่าน barrier มากันเอาไว้ได้ ส่วนตัวของพี่โพลี่ก็ใช้ลำแสงสีแดงสาดใส่ไปด้วย แต่ดูเหมือนว่าปู่วิทย์จะกันเอาไว้ได้หมดทุกอย่างเลยครับจนกระทั่งพี่แบ็ก Speakerman ของเราได้พุ่ง jetpack เข้ามาพร้อมกับมีดคู่ใจของเขา เสียบเข้าไปที่กลางหน้ากากของปู่วิทย์ก่อนจะกรีดลงมาจนเป็นรอยยาว แต่ดูเหมือนว่าตัวของปู่วิทย์จะไม่ค่อยเป็นอะไรครับ แถมยังผลักพี่แบ็ก Speakerman กระเด็นกลับมาอีก ก่อนจะกดอะไรสักอย่างที่คอนโซลของเขาด้วย ก่อนที่ประตูของห้องนี้จะเปิดออก แล้วเราจะได้เห็นพวก Skibidi Toilet ที่โผล่เข้ามาเป็นกำลังเสริมให้กับปู่วิทย์ครับ พี่โพลี่ที่เห็นแบบนั้นก็อุทานออกมาทันที โถเว้ย พี่โพลี่ที่เห็นกำลังเสริมของปู่วิทย์กำลังมา ก็ได้วาร์ปตัวเอง เพื่อมาบังลำแสงเลเซอร์ของพวกมันเอาไว้ เพื่อไม่ให้ไปถึงการต่อสู้ด้านหลังของเขานั่นเองครับ โอ้โห โคตรเสียสละเลยครับพี่โพลี่ ในระหว่างที่พี่โพลี่กำลังกันเลเซอร์เอาไว้อยู่ ตัวของ ที วี Woman ก็ได้ส่งหัวของเขามาช่วยอีกแรง โดยพุ่งไปเข้าสิงเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ได้บังคับให้มันหันไปยิงใส่เพื่อนของตัวเอง ซึ่งตัวของเพื่อนมันก็ได้กาง barrier ขึ้นมาเพื่อรับการโจมตีครับ แล้วก็ได้หยุดการโจมตีใส่พี่โพลี่ไป ตัดมาที่ด้านของปู่วิทย์กันบ้าง ที่ตอนนี้กาง barrier เพื่อรับกระสุนของ Camerawoman แบบเต็มๆ ก่อนจะใช้ลำแสงเลเซอร์จากตาของเขา ยิงใส่ Camerawoman จนปลิวกระเด็นไปเลยครับ แต่อยู่ดีๆ ตัวของเนออสก็โผล่ขึ้นมาตรงหน้าของปู่วิทย์แถมยังกล่าวทักทายไปด้วยอีกหนึ่งที ก็จะใช้ลำแสงสีฟ้าในการแช่แข็งหัวของปู่วิทย์ครับ ปู่วิทย์ที่โดนลำแสงเข้าไป ก็ทำให้หัวของปู่วิทย์กลายเป็นก้อนน้ำแข็งไปเรียบร้อย แต่ถึงแม้ว่าตัวของปู่วิทย์จะโจมตีสวนกลับมา แต่ก็ไม่ทันแล้วแหละครับ เพราะว่าเนออสได้วาร์ปหนีไปก่อนแถมยังทำท่าโบกมือ bye bye อีกด้วยแหม่ไอ้เจ้านี่นี่มันกวนส้นจริงๆ คราวนี้เราจะได้เห็นสองคู่หู Black Speakerman และ Speaker Woman ที่ชาร์จ jetpack มาแต่ไกลพร้อมกับง้างหมัดพุ่งตรงเข้าไปซัดหน้าปู่วิทย์เต็มๆจนหน้ากากของปู่วิทย์นี่คือแตกออกไปพร้อมกับน้ำแข็งเลย แต่ตัวของปู่วิทย์ก็มือเร็วใช่ย่อย เอามือจับตัวของ Black Speakerman และ Speaker Woman เอาไว้ได้ครับ ก่อนจะจับทั้งสองกดลงกับพื้น ซึ่งตัวของ Camerawoman ที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็ได้ทำการล็อกเป้าหมายเตรียมยิงใส่ตาของปู่วิทย์ครับ แต่ปู่วิทย์ที่ไหวตัวทัน ก็ได้ใช้หางของเขา ยิง missile ใส่ตัวของ Camerawoman เต็มๆ Camerawoman ที่กำลังจะบินหนี แต่ดูเหมือนว่าเธอจะบินหนีไม่พ้นครับ เพราะว่าตัวของเธอโดน missile เข้าไปเต็มๆ ตูม Camerawoman ตัวของ Speakerwoman ที่ถูกจับกดอยู่กับพื้น ก็ร้องออกมาด้วยความตกใจเลยครับ แต่การโต้กลับของปู่วิทย์ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะว่าตัวของปู่วิทย์ยังใช้หางของเขา ยิง missile ไปใส่เจ้า Skibidi Toilet ที่โดนควบคุมอยู่ แถมตัวของปู่แกยังยิงแม่นซะด้วย โดนหน้าจอของ ที วี Woman เต็มๆจนหน้าจอร้าวไปแล้วล่ะครับตอนนี้เพราะหลังจากเจ้า Skibidi Toilet หลุดจากการควบคุม ตัวของโพลีที่กำลังสู้กับ Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งอยู่ ก็โดนยิงเลเซอร์ใส่เข้าไปเต็มๆจนกระเด็นไปอัดติดกับกำแพงเรียบร้อย แต่เท่านั้นยังไม่พอครับเพราะเจ้า Skibidi Toilet อีกตัวที่สู้กับพี่โพลี่ก่อนหน้านี้ ก็ได้ยิงลำแสงยัดใส่พี่โพลี่เหมือนกันเรียกได้ว่าโดนสี่เส้น ใครเห็นก็ว่าไม่น่ารอด คราวนี้เจ้าเนออสที่เหลือเป็นคนสุดท้าย ก็จะลอยตัวขึ้นมาก่อนจะปากแซบใส่ปู่วิทย์ครับมาหนึ่งหนึ่งกันหน่อยไหมล่ะพี่ชาย แต่ดูเหมือนว่าปู่วิทย์จะไม่ตลกด้วยครับ นี่แกคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือยังไง ซึ่งเจ้าเนออสที่กำลังตรงติงอยู่ ก็ได้ถามปู่วิทย์กลับมาครับว่า เรื่องตลกเหรอ นี่หมายความว่าอะไร แต่ก่อนที่เจ้าเนออสจะพูดจบ อยู่ดีๆหน้าจอของเจ้าเนออสก็ดับลงไปทันที และทำให้เราได้รู้ว่าคนที่ปิดทีวีของเนออสก็คือตัวของปู่วิทย์นั่นเองครับ จากที่ปู่วิทย์รู้จักกับเนออสและสามารถกดปุ่มปิดเนออสได้ รวมไปถึงการที่เนออสสามารถพูดภาษา Skibidi Toilet ได้ ผมว่าเนออสอาจจะเป็นหนึ่งในพวกของส้วมหรือเปล่าครับ แต่แค่ความจำเสื่อม ฉันเดาว่าฉันกำลังพูดถึงเรื่องของแกอยู่ไงล่ะแม่ปู่วิทย์ก็ตรงติงใช่ย่อยนะครับเนี่ย เอาละสิครับ สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ตัวของปู่วิทย์ได้จับตัวของ Speaker ทั้งสองขึ้นมา ก่อนจะพูดครับว่า ตายไปกับไอ้พวกบริษัท Head Square Corporation ซะ หลังจากพูดจบ ตัวของปู่วิทย์ก็ชาร์จลำแสงเลเซอร์ เตรียมปิดชีพพี่ Black Speakerman และ Speakerwoman ครับ แต่ทันใดนั้นเอง อยู่ดีๆบริเวณกำแพง ก็มีการระเบิดเกิดขึ้น และคนที่พุ่งเข้ามาก็คือพี่คิริโตะที่ได้รับการอัปเกรดแล้วนั่นเอง พี่คิริโตะที่มาถึงได้ใช้ jetpack ความเร็วสูงของเขา พุ่งเข้าไปโจมตีตัวของ Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่กำลังโจมตีใส่พี่โพลี่อยู่ เพียงแค่พี่คิริโตะพุ่งผ่าน เจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นก็หัวเป็นโดนัททันที ต่อไปอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือเจ้า Skibidi Toilet อีกตัว คราวนี้พี่คิริโตะพุ่งไปด้วยความเร็วสูง และใช้ไม้ดูดซ่วมของเขาที่อัปเกรดมา ที่เป็นเหมือนดาบ ฟันใส่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ จนหน้าเป็นรูเลยครับ เล่นทำเอาซะปู่วิทย์นี่คืออึ้งไปเลย อะไรนะพี่คิริโตะได้ใช้ความเร็วของเขาพุ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าของปู่วิทย์ก็จะชี้ดาบไปใส่ปู่วิทย์แล้วก็พูดด้วยข้อความเท่ๆว่าปล่อยพวกเขาลงซะ ซึ่งตัวของปู่วิทย์ก็จะถอนหายใจ ก็จะปล่อยพวก Speaker ลงครับ ซึ่งตัวของปู่วิทย์ก็จะใช้มือกดคอนโซลไปด้วยพร้อมกับคุยกับพี่คิริโตะไปด้วย มันมีเรื่องที่อันตรายมากกว่านี้ ที่ลำพังแค่กลุ่มพันธมิตรน่ะเอาชนะไม่ได้อยู่นะนายไม้ดูดซ่วม พอพูดจบตัวของปู่วิทย์ก็จะเหลี่ยมครับด้วยการวาร์ปหนีนั่นเอง ส่วนพี่คิริโตะก็เตรียมชาร์จพลังของเขาเพื่อที่จะใช้ความเร็วสูง ในการพุ่งเข้าไปในประตูมิติเช่นกัน แต่ชะอ้าวควันวาร์ปของปู่วิทย์หายไปเฉยเลยครับ โดยที่เราจะเห็นว่าด้านหลังของพวกปู่วิทย์มีพวก cameraman มาพร้อมกับพวก Cassette Man ด้วย ที่ cameraman ได้ใช้ปืนดูดควันวาร์ปดูดควันวาร์ปไปจนหมดสิ้น แถมตัวของ Cassette Man ยังพูดกลับมาอีกด้วยว่าแกจะไม่มีทางได้ไปไหนทั้งนั้น พอพูดจบเฮียแกก็ปาระเบิด stun ใส่ตัวของปู่วิทย์เต็มๆจนเรียกได้ว่าปู่วิทย์นี่คือช็อตแงงแงงแงไปเรียบร้อยพอพี่คิริโตะเห็นว่าปู่วิทย์สิ้นสภาพเฮียแกก็หวังจะมาปิดชีพปู่วิทย์ครับเล่นเดินควงดาบมาพร้อมกับประโยคเท่ๆนี่สำหรับ Titan Cameraman แต่ในจังหวะนั้นเองตัวของ ที วี Woman ที่ได้สติขึ้นมาก็ได้มาหยุดตัวของพี่คิริโตะเอาไว้ครับคิริโตะหยุดก่อนทำเอาซะพี่คิริโตะของเราต้องประหลาดใจเลยครับ ที วี Woman เหรอพอพี่คิริโตะหันมาตัวของ ที วี Woman ก็อธิบายต่อทันทีดูเหมือนว่าตัวของปู่วิทย์น่าจะรู้เยอะมากเขาน่าจะสามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายแก่เราได้นะนอกจากนั้นยังไม่พอครับตัวของพี่โพลี่ยังพูดเสริมให้ ที วี Woman อีกด้วยคิริโตะนายจะต้องฟังเธอนะแต่ดูเหมือนว่าพี่คิริโตะนั้นจะอารมณ์ไม่ดีสุดๆเลยครับตอนนี้นี่เธออยากจะให้ฉันไว้ชีวิตไอ้ชั่วเนี่ยเหรอแต่ในจังหวะนั้นเองตัวของพี่คัสเซตก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีเลิกทะเลาะกันได้แล้วเราจะต้องไปต่ออีกหลังจากนั้นเฮียแกก็ใช้พลังของคัสเซตแมนทำให้ปู่วิทย์นั้นหลับไปส่วนตัวของพี่คิริโตะที่ยังยืนชาร์จพลังอยู่ไม่เลิกอยู่ดีๆตัวของเขาก็เหมือนจะนึกถึงคำพูดของ Titan Cameraman ครับก็แค่ยอมรับมันซะซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่คิริโตะจะยอมใจเย็นลงครับแล้วก็ฟังเหตุผลคนอื่นๆมากขึ้น ก็ได้ทำไมเราจะต้องยอมเสียบุคคลสำคัญแบบนี้ไปด้วยเล่าโอ้โหพอผมดูมาถึงตอนนี้ผมนี่น้ำตาจะไหลเลยครับในที่สุดพี่คิริโตะก็โตขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นพี่คิริโตะก็จะเดินไปคุกเข่าหน้าตัวของ Camera Woman ที่กำลังบาดเจ็บอย่างหนักเลยแหละครับโดยที่ตัวของพี่คิริโตะก็จะได้เอ่ยกล่าวขอโทษเธอด้วยเฮ้ย Camera Woman ฉันต้องขอโทษนะที่ฉันไม่เคยฟังเธอมาก่อนเลยฉันแค่หงุดหงิดน่ะเพราะการตายของ Titan Cameraman ซึ่งตัวของ Camera Woman ก็จะให้อภัยพี่คิริโตะครับไม่เป็นไรหรอกคิริโตะขอบคุณที่เธอมาช่วยเราในตอนที่พวกเราต้องการเธอมากที่สุดเมื่อพูดจบ Camera Woman ก็โผล่ตัวไปกอดพี่คิริโตะทันที และในตอนนี้ก็ได้จบลงไปครับ ผมต้องบอกเลยว่าเป็นฉากจบที่ซึ้งจริงๆ ในที่สุดพี่คิริโตะของเราก็โตแล้ว ต่อมาในฉากความลับ เราจะได้อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ครับ ซึ่งเราจะได้เห็นพี่ cameraman เขาคุยกัน โดยพี่ cameraman คนแรกก็จะได้พูดขึ้นมาว่า มันนานแค่ไหนแล้วเนี่ยเพื่อน โดยพี่ cameraman คนที่สองก็จะตอบกลับมาครับว่า ไม่รู้สิ แต่เรายังคงต้องคอยจับตาดูอยู่นะ พี่ cameraman คนแรกที่ได้ยินอย่างนั้น ก็เดินออกมาด้วยท่าทางที่น่าเบื่อหน่าย ก่อนที่จะมาหยุดที่หน้าต่างของตัวเฮลิคอปเตอร์ครับ ซึ่งภายนอกเราจะได้เห็นเจ้าแอสซิแลนแอสโต toilet อยู่ข้างนอกด้วย อิบอายแล้วสิครับงานนี้ พี่ cameraman ที่มองออกไปนอกหน้าต่างก็ตะโกนลั่นเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย โดยที่เราจะได้เห็นว่าในตอนนี้ด้านนอกเฮลิคอปเตอร์ถูกรายล้อมไปด้วยเจ้าแอสโต toilet เรียบร้อย และเจ้าดีเทนเนอร์กำลังจับเฮลิคอปเตอร์เอาไว้ด้วย ก่อนที่จะตูมโดนบีบแหลกคามือไปเรียบร้อยแล้วแหละครับ หลังจากจัดการเสร็จตัวของแอสซิแลนแอสโต toilet ก็จะพูดคุยกับดีเทนเนอร์แอสโต toilet ครับ เขาน่าจะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะทำให้เขาอ่อนแอลงซะ และพาเขาไปที่สกิบิลิอัส ซึ่งตัวของเจ้าดีเทนเนอร์ก็จะถามขึ้นมาครับว่า แล้วทีวีไททันล่ะ เจ้าแอสซิแลนก็จะตอบกลับมาครับว่า เดี๋ยวเราค่อยจัดการมันทีหลัง commander ของเราจะต้องได้รับผลของการกระทำ เจ้าดีเทนเนอร์แอสโต toilet ก็จะตอบรับทันทีเลยครับ รับทราบแล้วโดโลนอส เมื่อพูดจบ ตัวของดีเทนเนอร์แอสโต toilet ก็จะพุ่งไปด้วยความรวดเร็ว ทิ้งไว้แต่เพียงรอยยิ้มของเจ้าแอสซิแลนแอสโต toilet ก่อนที่จะปิดฉากลงไป ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า